โอ้
อะไรนะ
ก็ย่ามีแค่
จะให้หนูทำหรือไม่ทำ
ทำงานแล้ว
50 บาท
ถ้าทำงานแล้วหมดเงินเยอะใช่ไหม ก็จ้างเท่าไหร่ละจ้างวันหนึ่งอ่ะ
มี50 บาท
จ้างวันหนึ่ง
50 บาท
ไป
จ้างวันหนึ่ง
ไป
1 บาท
โอ
ไปเลย
้
ไม่ใช่จ้างวันหนึ่ง50 ถ้า2
50
วัน
ปลูกมันนะจ้างวันหนึ่ง50 บาท
ถ้า2 วัน 100
อู้
ไปเร็ววะเดี๋ยวเขาจะได้
เอาเยอะแท้
รีบทำมันเร็ว
ตังค์แล้วเร็วรีบ
เอาไปเฉือนลุยต่อ
โอ้เก่ง
ยกให้หน่อย
ไป
นัก
นี่
เอาออกเอาออก
ลองเอาออกก่อนแล้วก็สะพายเลยเนี่ยนี่มันจะได้ยาว
ยาวก็ลาก
อ่ะ
เอาไปสะพายเหรอ
ดินอีก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ใส่ข้างนี้ข้างมือเอา
ไอเด็กปลูกมัน
เออเดิน
มือออก
เด้อ
นะเดินมาแล้ว
ไอเด็กปลูกมันเด้อเด็กปลูกมันเอาเร็ว
เออเดินมาแล้ว
แมว
เอาไปวางตามแนวนะครับ
ไม่เอามันเจ็บมันเหนื่อยคอหักพอดีนี่ใส่บานี่ข้างนี้
เอาหมวกมา ไอ้ปอน
ตอนนี้ปลูกมันดู
เอาปอนมานี่ อย่าเปื้อนมาเตรียมมานี่
ใส่ไปใส่หนูใส่เดี๋ยว แดดร้อนด้วย
เห็นตาเมื่อกี้ไหมแกยังเอาถุงไอ้นั่นใส่กระเป๋าใส่เลยเดินทีละอันทีละอันเนี่ย
เออถุงปุ๋ยใส่ก็จะ
มันง่ายไง
เสีย
ไอ้นี่มันง่ายกว่าไอ้เนี่ยใช้ได้เยอะด้วย
ไอ้นั่นน่ะเขาใส่ปุ๋ยสะพายเสียบเองเขาไม่ได้วาง
อาจิว เอาเร็วหน่อยอาหารมาทางนี้วะ โอ้ยมันเก่งของมันเว้ยโอ้อะไรเยอะของมันอยู่นะ วางดูแนวด้วยนะดูแถวนะ
อ่ะ ไอ้หน้าโก
กินน้ำไอ้ปอนมันไปทำอะไรไปคัดต้นมันแต่ไม่ได้มันลีลาเนี่ย
ไปเจไม่ได้ไป
ไปเจียมไม่โยนไป
โอ้ก็เดินเสียไปเดียวได้ล้อเลย
ก็ไปวางก่อนสิ
ไม่ใช่ วางก่อน ไปวางไปแม่จะเสียบ
นู่นดูตามเจ้าตูตามเจ้าตูนี่เฮ้ย
ลีลาเหมือนกัน ตามเวีย
มือกี่ได้
ตายแล้ว
ทุกโตรเวียดเนี่ย
โร
เอาตามเล็งตามแถวนะครับ แน่นอนคนเดียวเว้ย ย่าจ้างหนูย่าจะหมดเงินเยอะ กี่มือกี่ลิง ไอ้ทำตุรินเนี่ยนี่อาการเจอเนี่ย
เด้งเธอ
<laughs> ดึงกันเวียไว้นี่ เยี่ยม
คนนะก็ดึงเธอว่าเด้งกับปืน
หมดยางแล้ว
อันก็จำตะบารถไม่ย่างนะ เอ้ยมือเธอเจ๊มือติดรุม
เนี่ยบ้านเขาไม่มาเที่ยวกันเวียดเหรอ <laughs> ทำไปเล่นไปนะ ดูแป๊บเดียวได้ตั้ง2-3 แถวเลยเนี่ย
เขาจะวางให้มันเสียบอัน
ได้เวทวนเทีย
เอาแต่เราวางเอาลืนเอาเตือน
มากลับมาเลย
บะเด้งเตี้ยเนี่ยเสียบ วางปิ้งหมัดกัน
มากลับมา กุยเฮ้ย
โอ้มันลุก จะได้เจอนี่
เฮ้ยมากินกุยเมื่อกี้เลย
กี่ฮอตกี่เจม มานี่มาพักเหนื่อยนี่เร็ว ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มนู่นนู่นยิ้ม นู่นยิ้ม
นี่เธอมุกรอเลย
ได้
มาพอแล้วมาเลย
มามามาแดดร้อนใส่หมวกก่อน
ยังไม่หมดอีกนะเนี่ย วิลิงกระเทวคนเดียวนะ
นี่มือตามเองโดด มันจะโง่เอง
เหมือนนุ่มพ่อ
อันนุกสิได้เต้ที่ตาเฮิมใด ที่รถที่เดิมเพิ่มใด
<laughs> แม่กี่เอง
ดักกี่แม่กี่ กินสนอง
หมดแล้วมาเลยโอ้เยี่ยมมากเยี่ยม เด็กจิวมาแล้วนะครับ
มือไปพึ่ง ในตาหางใส่สองต้นนะเจมไหม
โอ้เยี่ยมมากเด็กจิวไหนดูหน้าหน่อยสิครับ เด็กอนุบาลครุราชบำรุงนะครับ มาช่วยปลูกมันครับไหนดูหน้าดิ โอ้ว้าเยี่ยมมาแค่นี้แหละ
พักก่อน นี่มานั่ง